สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะกลับมาดูดวงของคนที่เกิดในราศีเมถุนนะครับประจำเดือนตุลาที่จะมาถึงนะครับมาดูกันว่าดวงการเงินการงานนะครับ ความรักสุขภาพเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับมาดูกันว่า ดวงการเงินเป็นยังไงกันบ้างนะครับใบแรกของชาวราศีเมถุนนะครับจับขึ้นมาได้ คิงถือดาบนะคิงหมายถึงพระราชาหัวหน้างานการเงินดูแล้ว มีอุปสรรคบ้างครับความเป็นดาบอุปสรรคบ้างแต่เชื่อว่าชาวราศีเมถุนเอาตัวรอดได้นะครับโดยที่ไม่ยากเลยนะครับเพราะว่า ความเป็นราชาความเป็นคิงเนี่ยมันก็หมายถึงคนที่ มีความสามารถค่อนข้างสูงนะเป็นหนึ่งเดือนที่อุปสรรคการเงินก็เข้ามาเล็กๆน้อยๆเหนื่อยนิดนึงแต่ผลตอบแทนค่อนข้างคุ้มค่าอาจจะมีเป้าหมายหรือมีแผนอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการเงินอยู่ในช่วงเดือนตุลานี้นะครับเป็นอีกหนึ่งเดือนครับที่ชาวราศีเมถุนดูแล้วไม่ลำบากเรื่องการเงินถึงจะมีอุปสรรคให้เหนื่อยใจอยู่บ้างนะครับการเงินค่อนข้างมีจับจ่ายใช้สอยได้อย่างคล่องมือนะครับเป็นอีกหนึ่งเวลาที่ ปัญหาเก่าๆเกี่ยวกับเรื่องการเงินถึงจะมี เรื่องให้แก้ไขอยู่บ้างแต่เชื่อว่าสามารถปรับตัวดีขึ้นได้ในช่วงเดือนตุลานี้นะครับ มาดู การงานกันบ้างนะครับการงานของเมถุนนะครับเป็นยังไงกันบ้าง5เหรียญโอ้โหดูแล้วการงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ได้5เหรียญ5เสียงมันหมายถึงความเหน็ดเหนื่อยความเบื่อหน่ายความท้อแท้หรือความ มันเป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาที่ชาวราศีเมถุนค่อนข้างที่จะเบื่อเกี่ยวกับการทำงานปัญหาที่ต้องสะสางอยู่เรื่อยๆเนี่ยมันทำให้รู้สึกเหนื่อยเบื่อท้อแท้แต่ก็ต้องจำทนต้องอดทนเป็นอีกหนึ่งเดือนที่การทำงานดูแล้วไม่มีความก้าวหน้านะครับเป็นอีกหนึ่งเดือนที่ต้องมีความอดทนค่อนข้างสูงเกี่ยวกับเรื่องของความรู้สึกเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานเป็นอีกหนึ่งเดือนที่เบื่อหน่ายเกี่ยวกับการทำงานแต่ต้องอดทน มันเป็นแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆแล้วมันก็จะผ่านพ้นไปเองนะครับ การงานช่วงเดือนตุลานี้ชาวราศีเมถุนไม่ค่อยดีนะครับ5เหรียญเป็นความเบื่อหน่ายเป็นความเหนื่อยท้อแท้ แต่ก็เป็นแค่ระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นเองนะครับมาดู ความรักกันบ้างดีกว่าการงานไม่ค่อยดีแต่การเงินดีนะครับ โอ้ความรัก Strength มองยังไงดีแต่เป็นความเป็น คู่ครอง ความแข็งแกร่งความมีพลัง ผมว่ามันให้ผลดีกับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับ แต่ต้องระวังของเรื่องอารมณ์นะเพราะว่าความเป็น Strength เนี่ยยิ่งท่านเป็นสุภาพสตรีนี่ต้องระมัดระวังของเรื่องอารมณ์เพราะว่า จะเป็นคนเนี่ยที่ไม่ค่อยยอมคนนะเป็นคนที่ไม่ค่อยยอมโดยเฉพาะคู่ครองก็ยิ่งไม่ยอมคนเพราะว่า Strength ออกมาเนี่ยมันเหมือนกับคนที่มีความมั่นใจนะครับเป็นสตรี ที่กำลังเขาเรียกอะไรเนี่ย จับสิงโตอ้าปากอยู่เนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถสูงแล้วมาตกความรักอย่างเงี้ย ถ้า คนที่แต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วผมก็เชื่อว่ามันก็ดีมันก็ให้ผลดีอยู่แต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์แต่ว่า คนที่ยังไม่มีคู่นะครับผมมองว่าใบนี้ไม่ให้ผลดีเพราะฉะนั้นคนที่ยังไม่มีคู่ก็ต้องรอไปก่อนช่วงนี้ยังไม่มีอะไรที่โดดเด่นเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะครับ มาดูเรื่องสุขภาพดีกว่านะครับสุขภาพของชาวราศีเมถุนนี่5ดาบ5ดาบ มองยังไงครับก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะนั้นเป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาที่คนที่เกิดในราศีเมถุนครับต้องดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีๆนิดนึงนะเพราะนั้นมันจะมีโรคแวะเวียนเข้ามาหาท่านได้ค่อนข้าง หลายสิ่งหลายอย่างรวมถึงอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะครับความเป็นห้าดาบ การ เขาเรียกอะไรเดี๋ยว การทำบุญนะครับจะช่วยท่านได้นะครับนั่งสมาธินะครับ ถวายสังฆทานนะครับหรือว่าทำบุญเกี่ยวกับโลงศพ บริจาคเลือดนะครับความเป็นดาบความเป็นอุปสรรคอุบัติเหตุเล็กน้อยมันจะไม่เกิดขึ้นนะครับถ้าท่าน ทำบุญมันก็จะดีขึ้นนะครับ อ่ะ สำหรับห้าดาบเนี่ย มันก็ให้ผลที่ไม่ค่อยดีกับคนที่เกิดในราศีเมถุนอย่างไรบ้างความเป็นห้าดาบมันหมายถึงการ วิวาทความสงครามนั้นต้องระวัง อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากเพื่อนร่วมงานการมีทะเลาะมีปากเสียง การดื่มสุรานี้ต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งนะครับในช่วงนี้มันอาจจะเกิดเหตุที่ไม่ดีขึ้นกับท่านได้นะครับ เป็นอีกหนึ่งเดือนครับที่คนที่มีโรคภัยไข้เจ็บก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีๆนิดนึงนะครับช่วงนี้เป็นอีกหนึ่งช่วงที่ว่ามันจะมีอะไรเข้ามาแทรกซ้อนง่ายขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเป็นอีกหนึ่งเดือนที่ต้องระมัดระวังตัวเองเกี่ยวกับเรื่องดูแลสุขภาพนะครับครับ สำหรับคลิปของชาวราศีเมถุนผมก็ต้องขอจบ คลิปไว้เท่านี้นะครับถ้าเกิดมีอะไรที่ยังพูดผิดพลาดอยู่ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสวัสดีครับ